ในเรือบดินได้อะไร ได้บักเงาะ เงาะก็เลยกินเงาะนะครับ อันนี้ภาสังก็เลยเสื่อน <laughs> ภาสัง ภาสังก็เลยเสื่อน บักมังคุดไปฝากหมูไปฝากน้องๆแม่ๆ
อันนี้ให้หนูเลยใช่ไหมน้อง
อันนั้นมีกี่ถุง หนูเอาไปถุงหนึ่งกับพี่วี
กูกินก็ได้กิน
เอาหนูเอาไปถุงหนึ่งกับพี่วี
ขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่บอลปลดล็อกก่อน
มาเปิดรถมา
เอา กดตรงข้างๆนะแล้วหนูก็ดึงออก อ่าดึงออกเลยโอเคค่ะ ให้น้องมี่กับพี่วีถุงหนึ่งนะครับเอาคอก็เป็นดังๆ เอาไว้ข้างหลังก็ได้ ยี่หลาเปิดข้างหลังไอ้ก็ได้เดี๋ยวไอ้เอาไป ฮึบฮึบ
เอาแหละหนูเอาไป
หนูเอาหรือยัง หนูกินข้าวโพดไหม
มันกินมันคาแค่
อ๋อมันคาแค่วมันคารั้ว
เดี๋ยวเหล็กหนูจะหลุด
หนูเอาหรือยังคะ
ขอบคุณนะคะนี่ไง
โอเคค่ะอันนี้ไปให้พี่แนนกับพี่เหลิม ไปฝากแม่ยายแดงน้ำลายสิจม <laughs> ไปพี่น้องเราขึ้นรถ ไป รถพี่บีอยู่ตรงนู้นนะครับน้องมี่กำลังจะไปรถแล้วไปครับเจอกันที่งานนะครับ ตามตูดกันที่เก่า